สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเรามีเกมเรามีเกม Roblox ให้นะครับ map Ultimate Fishing Simulator นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้ครับเป็น map เกี่ยวกับแนวตกปลานะครับ คล้ายๆกับ map Fish นะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ Ultimate Fishing Simulator นะครับก็คือมันก็ต้องตกปลาเหมือนกันนั่นแหละ นี่แล้วก็ จะปลาอะไร อ๋อคุณดึงเร็วเกินไป โอเค โอเค อ๋อ เราต้องตกให้ไกล เข้าใจแล้ว เอ้ย ปลาไทเกอร์แมนนะ โอ้ ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องตัดจังหวะให้ดีๆ ชิป เอ้ย ได้ โอเค เดี๋ยวก็เอาไปขายนะครับ ชิป นี่ ขาย ขายเลย โอเค ได้เงินมา แปดร้อย ตอนนี้มี แปดร้อยยี่สิบสาม บาทครับ ตอนนี้ มีร้านค้า โอเค ตอนนี้มีตังค์ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ด เออ หนึ่งพันเจ็ด เออ พันเจ็ด อ๋อ เราซื้อได้ตรงนี้ ซื้อระยะทาง ซื้อตะขอด้วย เอามาอีก ซื้อให้เทพเลย เออ พอแล้ว มีถังให้ด้วย สองร้อยสอง ซื้อมา อ๋อ ไปทางนี้ ไปฮะ ไปตกกัน โอเค ชึบ อุ้ยอุ้ย สัตว์เลี้ยงฟรี ได้ไร อืม ได้ White Tiger Flash Fish นะครับ โอเค มา ชึบ อืม อีกแล้ว ระดับสูงสุดก็คือปลาที่หายากนะ ปลาหลุดจากตะขอ อืม เอ้ย โอ้โห มันก็คือมาคลิกตอนนี้ เอ้ย ได้ปลาดวงอาทิตย์มา แล้วก็ ปลาแบนสีทองนะ ขายก่อน เราต้องไปขายก่อน โอเค ขายเลย โอเคครับ ขายไปเลยครับ เออ ได้มาเก้าร้อยบาท โอเค อือหือ เอายังไม่กินเยอะ อื้อหือ โอ้ยไม่ถึง หนึ่งสองสามอุ้ยนี่ไงมันอ๋อมันต้องเฮ้ยได้ปลาสปาเกตตี้มา ปลาสปาเกตตี้คืออะไร นี่มีท่องเที่ยวอ๋อ ทัวร์นาเมนต์มีป่า มีอาร์ติกซื้อ เราไปทัวร์นาเมนต์ ก็คืออันนี้อ๋อนี่อันนี้ นี่คืออะไร ให้ตกอ่ะ ร้อยหกสิบ อ๋อ ตกแล้วจะได้ปลาแบบดีๆใช่ไหม เนื้อซีสัตว์เลี้ยง โอเค โอเคเราก็ใส่มาให้หมดเลย โอเคครับไม่เป็นสัตว์เลี้ยงมี มีระดับสามัญเหมือนกันสองตัวแล้วก็มีมหากาพย์อุ้ย ผมได้มหากาพย์อืมก็ดีนะ โอเค จุ๊บ แล้ว จุ๊บ เออสัตว์เลี้ยงฟรีแล้ว ได้เป็นโอ้โหปลาตัวตลกครับ นีโม่อ๋อจับปลาตรงนี้ได้เราสามารถลงมาในน้ำแล้วก็มาแบบแห เออเนี่ย ดูสิ สี่สิบเหรียญสี่สิบเหรียญ ทัวร์นาเมนต์กำลังเริ่มต้นเข้าร่วมไม่เป็นไรครับ อยากจับปลาแล้ว เราใช้ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบแหนใช่ไหมต้องขายก่อน มาขายปลาครับ ขายทั้งหมดเลย โอเค อ๋อไปตรงนี้ โอเคปลดล็อกครับ เป็นโซนใหม่โซนอาร์ติกอุ๊ยนี่แหละ ความเร็วของเล่นลองใช้ยี่สิบสามเจม โอเคเดี๋ยวเรามา ตกปลากันก่อน อืมผมว่าเราไปอัปเกรด โอเคครับ ใส่มาทั้งหมดเลย นี่ เหล่ากองทัพปลา มาดูซิว่ามันจะตกไกลขึ้นไหม เอาถังเต็ม ขายก็หนึ่ง โอเค ขายไปเลยครับ สี่จุดหนึ่งเค นี่คือตังค์ เออไป โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 มันเลยนะ มันเลย มันเลย ต้องกะจังหวะให้ตรงนี้ อืม เป็นไงล่ะ ปลาที่หายาก ดูสิจะได้ปลาอะไร อื้อหือ ปลาเท่า อืม ถังเต็มยัง เต็มแล้ว ต้องขายเนี่ย ขายไปเลย <coughs> โอเค ตกต่อ เออ ไปสี่สามบาท ไหนลองซื้อมาดู โอ้โห ถังลูกอม นี่เป็นถังวัว ถังมะนาว ถังโซดา โอ้โห ถังน้ำผึ้ง ใช้ถังลูกอมเนี่ยแหละ มา ซื้อนี่หน่อย เฮ้ย อัปเกรด โอเค พอแล้ว อัปเกรดนิดหน่อย อู้ ตอนนี้ถังเราสามารถจุ จุปลาได้ถึงเจ็ดตัวเลยนะ มา เออ ไป โอ้โห ถึงด้วย ถึงเลยครับ เอ้ย ปลากินเป็ดแหละ อืม เฮ้ย ได้กุ้ง ทำไมกุ้งมันเป็นปลา หรือว่ามันเป็นปลาอะไร กุ้ง ไม่เคยได้ยินมาก่อน ปลา โอ้โห ตกทีเดียวถังเต็มเลยเหรอ My god ขายไปเลยครับ อืม เดี๋ยวตังค์มาอีกแล้ว ขายก็ต้องได้ตังค์สิ ถ้าไม่ได้ตังค์แล้วมันจะได้อะไร จุ๊บ อื้อหือ ถึง ถึงแค่นั้น อุ๊ย เอาลืมไป ว่าต้องอย่าเพิ่งรีบกลับ อืม รอปลากินเบ็ดครับ โอเค ปลากินเบ็ดแล้ว ได้ ได้ common ได้ rare ได้ rare มาสองตัว ใช่เหรอ ไม่รู้ ขายไปหมดเลย สี่จุด อ๋อ ตรงนี้เป็นถัง ก็เหมือน ก็เหมือนกัน โอ้โห ตรงนี้ต้องไลท์ เอ๊ะ ต้องใช้ ร้อยยี่สิบ แล้ววิทยาศาสตร์ทำอะไรได้ อ๋อ ใช้ นี่ไง ความเร็ว โอ้ ความเร็วเพิ่ม ความเร็วคืออะไร อ๋อ อืม มันไกลขึ้นเนี่ย มันจะไกลขึ้น โอ้ นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ขายไป ขายไปเลย โอเค รับก่อน ของขวัญยังไม่ได้รับ ชื่อ ปึ้ง โอ้ย เออมา โอเค แล้วก็ขายไป อืม คือมันมีแต่ขาย ตกไปแล้วก็มาขายอีกรอบนึง โอ้โห เอ้ย ซื้อ เอ้ย อัพ อัปเกรดสิ เออ ตะขอ เอาเป็นระยะทาง ตะขอแล้ว อืม ผมว่ามันน่าจะตกถึงไอ้ตรงนั้นนะนะ เออ โอ้โห ไม่ถึงคูณสอง หรือว่าเรากะจังหวะไม่ดี เอาใหม่ ขายครับ ขายก่อน โอเค อือหือ ไปครับ นี่ไงถึง สงสัยเมื่อกี้จะกะจังหวะไม่ดี กินเบ็ดแล้วครับปลา มา อือหือ จับได้ เยอะ อุ๊ย รวม อ๋อ รวมได้ อู้ มันรวมได้ แล้วก็ขายไปเลย เดี๋ยว เมื่อกี้มีลูกศรชี้ให้เราไปทางไหน โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย